นี่ก็เป็นน้องสาวของพี่ที่เรามารับนะคะ นี่นี่นี่คนนี้เลยคนนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นแบบวันที่พี่เขารอคอยนะคะ วันที่แบบจะได้กลับบ้านกลับไปอยู่ที่บ้านสักทีนะคะ เพราะว่าพี่เขามาอยู่ที่กำแพงเพชรประมาณ 5 ปีนะคะ พี่เขาบอกเมื่อกี้โหนานมากเลยนะคะ นี่นะคะก็แบบถึงบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นบ้านของพี่เขาเลยนะคะ
Smile Today.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Smile Today นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณตีห้า ตีห้ากว่าๆแล้วนะคะ คือวันนี้เกลมีภารกิจนะคะ ไปรับญาติที่กำแพงเพชรนะคะ ซึ่งเราก็ไปกันเช้ามากๆนะคะ ก็อยู่หลังรถกันนะคะ ก็แบบอยากได้บรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆชอบธรรมชาติแล้วก็หนาวนิดนึงนะคะตีห้ากว่าๆนะคะก็นี่ บรรยากาศรอบๆก็เราก็จะยังไม่เห็นนะคะนี่ก็เกียวก็เปิดแฟลชเกียวจะไปรับญาติของเกียวนะคะ ซึ่งก็เป็น ลูกของน้องชายพ่อของเกียวนะคะพี่อ่ะใช่ไหม นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ ไปค่ะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่แม่ต้านแล้วนะคะ นี่พี่ชายคนที่ขับรถนะคะสวัสดีค่ะ
ฮะ
อาซุลาไซ
เฮ้เฮ้เฮ้
เมซาบุกาบุยอ่ะ
กาบู
อันนี้ใครคะ อันนู้นคุณลุงเรานะคะ ที่เป็นน้องชายของคุณพ่อเราเฮ้ยสวัสดี นั่นนะ แบ๊เฉยทำงานนะ หยอกหยอกหยอกทุกคนกำลังฟินกำลังอินนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แม่สอดเลยนะคะ ทุกคนไปค่ะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกำแพงเพชรกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นน้องสาวของพี่ที่เรามารับนะคะ นี่นี่นี่คนนี้เลยคนนี้เลยไหนไหนไหนเดี๋ยวเกลจะลงไปหาพี่เขานะคะเขินพี่พี่ป้าป้าเขาจังเลยอ่ะวันนี้ทางเดินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะไปเป็นคุณครูที่ไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อุ้ย ไม่หนักเลยนะคะ โอ้ อันนี้ต้องยกกลับไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ขอภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้ห้องที่พี่เขาอยู่นะคะ ก็เอาของออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะโอ้สวยมากๆเลยอ่ะ นี่มีตู้ร้อนด้วยนะ นี่ค่ะแล้วจนผมก็หน่อยแน่
ของกินประจำมาม่าค่ะมาม่า
ของกินประจำค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ไม้ด่างวิเศษนะ คนนี้ก็ผู้จัดการกตินะ นี่นะเกียวก็จะบอกให้นะคะคือพี่เขามาอยู่กี่ปีแล้วนะ
5 ปีจ้า
5 ปีเต็มๆเลยนะคะมาอยู่ที่มหาลัยอะไรนะ ราชภัฏกำแพงเพชรฮะอ๋อมีหมวกกันน็อกเลย อันนี้เอาไว้เรียนเหรอคะ
เย้ไม่ใส่จ้ะ
เอาไว้ใส่เรียน ยกของไม่ถูกแล้วมาเดี๋ยวเกียวจะช่วยพี่เขาแบบยกของก่อนนะคะทุกคนไป ทุกคนตอนนี้นะคะพี่เขาก็ได้ไปไหว้ศาลพระภูมิที่นู่นนะคะก็เดี๋ยวเตรียมกลับกันแล้วนะคะเก็บเข้าของอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบวันที่พี่เขารอคอยนะคะวันที่แบบจะได้กลับบ้านกลับไปอยู่ที่บ้านสักทีนะคะเพราะว่าพี่เขามาอยู่ที่กำแพงเพชรประมาณ5 ปีนะคะพี่เขาบอกเมื่อกี้โหนานมากเลยนะคะนานๆทีได้กลับบ้านใช่ใช่แบบ ไม่เห็นพี่เขากลับบ้านนี่หลายปีแล้วอ่ะก็นี่ก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนรอดูว่าพี่เขาจะได้บรรจุที่ไหนนะคะ ไปค่ะ อุ้ยนี่พูดภาษาเขมรกัน อันนี้นาซีระดับอำเภอนะ คือแบบมาแบบแป๊บเดียวนะคะ ค่าห้องที่นี่นะคะก็เดือนละ250,000นะคะหยอกหยอกทุกคน200,000นี่ไม่ต้องอยู่แล้วไปสร้างบ้านดีกว่านะคะ เกี่ยวหัวร้านมากแล้วด้วยเดี๋ยว นั่นแหละรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะเราจะไปไหนกันต่อนะคะ โอเคนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้ออกมาจากบิ๊กซีห้างใหญ่สรรพสินค้า นี่นะคะก็
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวเลยเหรอ
ก็จะบ้าๆบอๆหน่อยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออก
จะไปกินข้าวค่ะ
เดิน
เดินทางออกอะไรคะ
นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้เราก็เดินทาง ออกเดินทางไปกินข้าวนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาจะพาไปที่ไหนนะคะก็ตามๆกันไปค่ะทุกคนไปค่ะ โอเคนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะคะนี่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในร้านกันแล้วนะคะนี่ก็นักเขียนระดับสุดยอดมหาเศรษฐีพันล้าน ไปแล้วค่ะเดี๋ยวก็ได้สั่งกะเพราหมูกรอบนะคะอันนี้พี่สั่งอะไรคะ กะเพราหมูกรอบลุงสั่งอะไรคะ
เหมือนกัน
นี่ <laughs> กรอบเหมือนกันนะคะนี่โคตรสวยค่ะอาแกเด็กเสิร์ฟคนใหม่ของร้านที่นี่นะคะมาเดี๋ยวรอกับข้าวมาเลยนะคะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะข้าวไข่ดาวเจียวกระเทียมหมูกรอบพูดไม่รู้เรื่องแล้วหยอกหยอกอันนี้คุณผู้หญิงสั่งอะไรคะ
สั่งกะเพราหมูกรอบค่ะ
กะเพราหมูกรอบเหมือนกันยังไม่มาเลยค่ะ
มาแล้วค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คุณสั่งอะไรคะโอเค ไปค่ะทุกคนกินข้าวกัน ทุกคนก็ตอนนี้นะคะกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่เหลือเลยค่ะ
ไม่เหลือเลยค่ะ
คนนั้น
ดูจานของเกวลีนะคะ
อันนี้จานของคนเสื้อสีเขียวค่ะ
เกวลี ของเกวลีค่ะ
เสื้อสีแดงนี่ของเกียวเกียวไม่กินข้าวนะคะ
เกียวกินได้หมดค่ะข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
กินทิ้งกินขว้างเกียวที่หนึ่งเลย <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันเลยนะคะรอดูนะคะว่าเราจะกลับบ้านที่ไหนกันนะคะทุกคนตื่นเต้นจังเลยคิดถึงพ่อกับแม่มากเลยฮะ เฮ้ยลุง ขึ้นมาทำไมอ่ะลุงผิดคันหรือเปล่าลุง นี่ใครอ่ะ
คนสวยค่ะ
ลูกสาว สาวสอ ยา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  นี่นะคะทุกคนก็ขึ้นรถกันแล้วนะคะก็เมื่อกี้อยู่ในร้านก็พูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะคนเย็ดเย็ดมากเลยอ่ะเขินใช่
คนเย็ดเย็ดคนเย็ดเย็ดนะ
เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะมาที่ด่านเมื่อกี้เขาคิดว่าต่างด้าวค่ะนี่นะคะ
พ่อเกียวนอนอยู่ค่ะเขาก็เลยนึกว่าเป็นต่างด้าว
ใช่เขาคิดว่าแบบเกียวแกล้งหลับอะไรแบบนี้นะแต่ที่จริงนี่เนี่ยคนเนี้ยเรียกเกียวแล้วหนึ่งรอบเกียวบอกเอ้ยยังจนพี่หยินซาต้องเรียกเองนะคะนั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแบบเราต้องไปรับพี่เดย์ที่แม่สอดอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านพี่กบที่อยู่แม่สอดนะคะ ไปค่ะทุกคน
เดี๋ยวแม่สอน
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่บ้านเช่าของพี่กบแล้วนะคะนี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่เดี๋ยวเกียวจะพาไปดูข้างนอกอันนี้ก็รถ Honda ของพี่กบนะคะนี่ก็เป็นรถที่เราขับมานี่ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้บ้านข้างๆค่ะอุ้ยสวยก็มีคนรับใช้รออยู่ตรงนั้นนะคะอ้าวคุยภาษาหมาได้ด้วยเหรอ
ได้
ฮะคุยฝึกคุยตอนไหนอ่ะดูสินั่งนิ่งเชียวฮะ
ไม่ฟัง
ดูยิ้มให้ด้วยดู นั่นแหละ
ไอ้ขาว
อะไร
เธอไม่คุยกับฉันเลยอ่ะ
นั่นเลยนี่ก็ อันนี้รุ่นน้อง ก็สวัสดีค่ะอันนี้ก็คนแปลกหน้าหน้าแปลกค่ะอันนี้ก็คนผู้ร่วมมาอาศัยอยู่กับเกียวนะคะ
อ๋ออันนี้บ้านเกลเหรอคะอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ซื้ออะเช่าอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้เกียวไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
เออทำไมภาพมันเบลอแบบนี้คะ
ก็แบบว่าเราอยากได้แบบภาพธรรมชาติที่สุดนะคะก็เลยแบบ
อ๋อคือแบบรวดเร็วเกินไป
เร็วเลยแบบจุ้ยตาจุ้ยตาอะไรนะ
อ๋อ
ก็อันนี้ก็จะเป็น ที่วาง
ส่องกระจก
กุญแจ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะจุ๊ดจุ๊ด
แล้วก็นั่งขี้
นี่นะคะก็รีวิวนั่งขี้นะคะเขาจะไม่นั่งขี้แบบนี้นะสมัยนี้เขานั่งขี้แบบนี้นะทุกคน อย่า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  อันนี้ห้องอะไร อ๋อนี่สตูม วีผู้ชาย
ผู้ชาย
จับลาดดีกว่า กลัวกลัวกินแล้วนี่นะก็เป็น คุณจะไหลคุณจะไหลเกียวยังไม่เคยเจอคุณจะไหลตัวจริงเลยนะคะเดี๋ยวเกียวต้องมาอยู่กับพี่กบสัก1 วัน 2 วัน 3 วัน
ไม่ต้องมาอยู่ไม่ต้องมาอยู่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อ
ช่องกะเหรี่ยงเหมือนกัน
เออช่องกะเหรี่ยงไหมอ่ะ
เพื่ออะไรไม่มีผู้ติดตาม
อันนั้นเปิดเอาไว้
ดูครับทุกคนมาดูใกล้
ๆนี่
อันนี้ช่องใหม่นะ
ในช่องใหม่ทำเป็นพูดภาษากะเหรี่ยงนะผมก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะผมแต่จะเป็นภาษากะเหรี่ยงเลยนะครับทุกคน
เปิดคลิปให้ดูหน่อยค่ะประมาณไหนคะ
แค่น้องเดี๋ยวได้พินาน้องบอกแล้วพูดเจอ
เฮ้ย
แกโอเคตอนนี้เนาะอย่าไม่เมสวนตอนนี้เด้อกะโดวินเฟดามุกากะอาเครือตาเครือตะคุยอาเครือเย่
เย่
ตะคุย
ก็ประมาณนี้เนาะ
ก็ถอด
โอเค
ชอ
แล้วเกลล่ะถ้าเกลทำช่องกะเหรี่ยงบ้างเกลจะเปิดคลิปยังไง
ตอนนี้เนาะยิงแหละก็เรียกทอกกันแล้วเนาะ อ้าวน้องบอยวิธีตายใจพี่ตัว นั่นแหละก็ประมาณนี้แหละนะ
ไป
ใช่ใช่มีชั้นบน
ก็ขึ้นไป
ไป
น้องสวัสดีค่ะ อันนี้มาได้ไงคะใครเชิญอย่าเล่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 อย่าอย่าอย่า
ไปขึ้นไปข้างบน
ไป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 
ก่อนที่น้องจะตัดแล้ว
อันนี้ก็ที่ล้างจานนะคะซึ่งก็ไม่ได้ล้างนะคะเขาหลอกข้างบน
เนี่ยบันไดเนี่ยเกาะผนังแล้วก็
จริงเหรอ ตายแล้วไม่มีตู้เย็นด้วยอ่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆคน
อุ้ยผู้ชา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 ยไม่กันหมอ
ผ่านมาทำไมอ่ะมันเกือบจะดีแล้วเชล นี่ตู้เย็นก็โอ้โห
เนาะทีเคลียร์ยังที่เนี่ยทีตับละ
เฮีย
เฮียสวัสดีเฮียสวัสดี你把เฮียสวัสดีอ่ะแกชอบกันแหละเฮียไหมไอ้เจ้า
ดูดิแกล้งลุง
ไม่ได้แกล้งนะ
ไอ้อีดิ
ได้เลยชี้เลย
เอาละ
ตัดตัว
อ๋อ
วิอะไรอ่ะ
ขนมอันนี้พี่เดย์ทำรสชาติเป็นไงคะหวาน <laughs> ทำไมคุณต้องทำตัวแบบนั้นอ่ะ
มีอะไรกินได้อีกบ้างนะ
นมกินนมกินนม กินนมกินนม
อันนี้ก็
กินอะไรเสร็จหมดแล้วกินน้ำ
ไม่กล้า มะเขือเทศ
กินได้หมดนะเกียว อย่าใครดีพอแล้วเดี๋ยวของเขาจะหมด หวง
อร่อย
ไหนขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย
อร่อย
อะไรนะ
อร่อย เออ
กลืนสิกลืนกลืน
อร่อย
ไหนบอกว่าอร่อย
มันคือการแสดง
มากินน้ำกินน้ำไม่ต้องจับ
มันต้อง
ไม่ต้องจับเนี่ยเจ้าบ้าน
มาโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าโรบินสันกันต่อนะคะ
ทำไมเกียวเป็นคนแบบนี้อะฮะ
ใครเป็นก่อน
มา
มาเดี๋ยวเราก็จะไปโรบินสันกันต่อนะคะจะไปซื้อ KFC ให้พ่อกับแม่กินนะคะไปค่ะ
ไป
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันที่โรบินสันแล้วนะคะเย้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 โอมาเฮเอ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 วะเอเอวะทะเลลงกลังเกลแบตวะเอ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 วะเอเอ
เอา
อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปใน
เออ
โรบินสันกันเลยนะคะนี่ค่ะพ่อบอกว่าไปซื้อ KFC ในนิสสันนะ
เออ
นั่นแหละทุกคนไปค่ะ But now he gonna come with the channel. I should look at you. Y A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  Y A A Y A A นะ Y A A เฮ้ยเด็กเขาจะต่อยเกมหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่
คือเรา ไม่นี่เกลจะบอกให้อันนี้คือเราสระผมเสร็จใช่ไหมก็สามารถแบบ
อืม โอ้
ผมเปียกอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเราก็จะเที่ยวเล่นในโรงบิงสังแป๊กหนึ่งนะคะก็แบบ
โอ้ เหรอ
เธอชื่ออะไรอ่ะทำไมเธอต้องทำเหมือนเราด้วยอ่ะ จุ๊ไหนจุ๊
จะไม่ถึงจะไม่ถึงเลย จะไม่ถึงเลย จะไม่ถึงหนึ่งสองสามพุทธพุทธกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น ไปเลยไปเลยไป
มีกล้องวงจรไว้ไม่มีเนาะ บายบายเดี๋ยว
ไปฉี่กัน
ไปฉี่ข้องนะทุกคนจะไปกับเกียวไหมอ่ะ
ไป
มาทำอะไรอ่ะเห็นจ้องจ้องมองมองร้านเขาตั้งนานแล้วดูหน้าคนนี้ไว้นะทุกคนถ้าโคหายก็หน้าคนนี้เลยนี่อีหลับเป็นยัง นี่นู่นนู่นนู่นได้แล้วได้แล้วนู่นอาริกาโตโกซิมาซิโยนาลาตะบรกเตอร์เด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  ไปค่ะ เอาโอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็ซื้ออะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะไอศครีมที่มีวิปครีมนะคะทุกคนเคยเห็นไหมคะไวสิคะเพื่อนๆก็นี่แบบคุณพี่ซื้ออะไรคะ
นี่
อุ้ยทำไมกินน้อยจัง
เยอะมากน้อยที่ไหนล่ะ
อันนี้ ซื้อตั้งแต่ตอนเข้าตอนนี้เพิ่งออกมาแล้ว
น้ำแข็งละลายหมดแล้วค่ะ
น้ำแข็งละลายหมดแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะเรารอดูตอนที่เราถึงบ้านกันเลยนะคะไปค่ะทุกคน อ้าวคุณมาอยู่หลังรถได้ไงคะ
ก็มาอยู่ไง
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เราก็หายตัวมาแล้วโอ๊ยทรงผมแบบเอ้ยพี่ลิกก็คือมากเลยนี่นะคะก็แบบถึงบ้านกันแล้วนะคะ
ว่าคืออะไร
ทุกคนนี่ก็จะเป็นบ้านของพี่เขาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นของข้างหลังรถนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลงกันเลยใช่ไหม
ลงเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลนแล้วก็เอาของพวกนี้ลนให้หมดเลยนะ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
โอ้
<laughs> นี่ค่ะ
ตา
อันนี้เหรออันนี้ของหนูเหรอ ของหนูใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะยกของลงก่อนนะคะทุกคน ทุกคนคือดูสิ ลูกเขากลับมา เขาตามมาดูลูกเขาถึงที่บ้านเลยอ่ะ
อ่ะโมโตลี่อ่ะ
คือแบบแม่เขาไม่อยู่บ้านแม่ก็เลยมาต้อนรับแทนนะ ยังไงก็แบบยังไงนะเป็นหลาน
ใช่ใช่
โอเคกอดกันกอดกัน
อ่ะโมโตไปอ่ะโมโตแบบเราไปที่เราโม
เกียวกลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วทุกคนนี่นะก็เป็นของเยอะแยะเลย นี่ก็ต้องเก็บเข้าบ้านนะคะ
เอ้ยแต่มือ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะว้า มีตะขอซาด้วยอ่ะคุณแม่ คุณแม่มีตะขอซาด้วยเยอะแยะเลย คุณแม่เบให้หนูหน่อยหนูอยากกินต้นเนี้ยแม่หนูอยากกินต้นนี้แม่หนูอยากกินต้นนี้แม่เบให้หนูหน่อย ต้นเนี้ยแม่เบให้หนูหน่อย <laughs> นี่นะทุกคนก็พี่เขาก็ได้เอาของเข้าบ้าน ก็ได้กลับมาอยู่บ้านสักทีนะคะ ไปอยู่ที่นู่นเป็นเวลาประมาณไหนแม่จะพูดอะไรเป็นเวลาประมาณ5 ปีนะคะแม่จะพูดอะไรพูดนี่แม่อยากให้เกียวถ่ายมากคลิปนี้ <laughs> มาทุกคนเกียวจะฟ้องทุกคนนะคือแบบแม่ตื่นเต้นแทนญาติของเกียวมากเลยนะคะ เพราะว่าแบบลูกสาวลูกๆทุกคนนะคะ ไม่เคยแบบจบปริญญาสักคนมีแต่กศนนะคะตระกูลกศนนะคะพี่น้องของเกียวแม่ก็เลยจะตื่นเต้นแบบพิเศษหน่อยนะคะก็เลยแบบแม่ก็เลยแบบนี่ก็ตามนี้นะคะทุกคนนั่นแหละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
ลูก
กดแชร์
ลูกที่ขายไปโรงเรียนอ่ะ
แม่หนูหาตังไงเดี๋ยวหนูจะมาเลี้ยงแม่
หาตายนี่ก็ออมขวก็ออม
เอาผัวหาตังเอาผัว
ออมขว
แม่เลี้ยงทีหลังเลี้ยงผัวก่อน <laughs> เอาโอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บาย
จุ๊จุ๊จุ๊ไหนขอดูหน้าคนจบหน่อยค่ะ
โอ้ย
ไหนคะอะตะกร้า <laughs> มันก็จะประมาณนี้นะคะตอนที่เรียนอยู่ก็แบบหน้าก็จะ เครียดๆนะคะไปอ่ะทุกคน